เราเริ่มต้นกันที่ปั๊มน้ำมันนะครับทริปนี้เพราะว่าเป็นการทดสอบที่เราจะเริ่มตั้งแต่การ อัตราสิ้นเปลืองแก๊สเก้าสิบห้าเต็มถังครับ สแกนจ่าย Blue Card ด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บางใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ก็อนุมานว่าบางใหญ่เนี่ยเป็นกรุงเทพกันละกันเพราะว่าเคยว่าระยะทางจากแถวลาดพร้าวออกไปเนี่ยมันก็พอดีกับออกกับบางใหญ่นะครับ ก็จากตรงนี้เนี่ยเราทริปใหม่ แล้วแล้วก็เติมน้ำมันเต็มถังแล้วนะครับ เราใช้แก๊ส เก้าสิบห้า ปลายทางของเราวันนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะ ตอนนี้เรายังอยู่ใน session ของการทดสอบ Zontes สามห้าศูนย์ E คันนี้ หลังจากที่ไปทดสอบล่อสื่อมวลชนที่หัวหินมาแล้วก็ ผมก็ติดใจนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามเรื่องอัตราสิ้นเปลืองหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ อยากจะได้ค่าที่มันวัดได้มาตรฐานจริงๆนะ ดังนั้นเราก็เลือกใช้เส้นทางที่เราวิ่งประจำกรุงเทพเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอน นะครับ ก็ระยะทางไปกลับเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นเลยว่าถ้ารถมันมีปัญหาอะไรเนี่ยมันต้องรู้แน่ๆ แล้วก็ลืมบอกไปว่าช่วงแรกของการทดสอบอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยถังแรกเราจะวิ่งกันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันก่อนนะครับ เอาประมาณว่าวิ่งไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็แล้วกันนะฮะ ไม่รวมตอนยกตอนแซงนะ เออ เพื่อที่จะดูว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่น่าจะเป็นความเร็วเดินทางของเพื่อนๆหลายๆคนที่ใช้รถคลาสนี้นะครับ ก็คือ ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ นี่ก็คือความเร็วที่ผมมองว่าเขาใช้รอบเครื่องสบายๆนะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หกพัน รอบนะครับ เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม อยู่ที่ประมาณ หกพัน รอบ ผมก็จะวิ่งเลยนิดเลยหน่อยขาดหน่อยอย่างนี้แหละ แล้วดูว่าประมาณ ร้อย กิโลเมตร เติมอีกทีนึงเนี่ย เราจะใช้น้ำมันไป กี่ลิตร ทศนิยมเท่าไหร่นะฮะ กับอัตราสิ้นเปลืองอย่างที่เห็นนะครับ น้ำหนักที่โหลดตอนนี้ผมหนัก หนึ่งร้อยสิบ ของก็ประมาณสัก ยี่สิบ โลที่แบกมานะครับ ก็คือโหลดอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็พอๆกับ มีคนซ้อนสองอ่ะ อ่า รูปร่างคนทั่วไปซ้อนสอง อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าโหลด หนึ่งร้อย ยี่สิบ เอ้ย โหลด หนึ่งร้อยสามสิบ กับความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระยะทางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลนะ อาจจะเกินนิดหน่อย หรืออาจจะขาดนิดหน่อย ถ้าเจอปั๊มเนี่ย พอ ร้อย กิโลปุ๊บผมจะมองหาปั๊มละ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปั๊มที่สองนะครับ อย่างที่บอกว่าเราทดลองเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงนะ เรา วิ่งมาประมาณ ร้อย กิโลนะครับ แล้วตอนนี้ ที่ความเร็วหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พยายามจะวิ่งไม่เกินเนี่ยจะวิ่งเกินนิดขาดหน่อย แต่ก็จะใช้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตลอดนะครับ ใช้น้ำมันไปประมาณ สามจุดสอง ลิตร เอา หนึ่งร้อย มาหาร สามจุดสอง นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ด กว่าๆกิโลเมตรต่อลิตรนะ ก็ ถ้าดูตัวเลขที่เขาเคลมไว้ในสเปคที่อยู่ในเว็บไซต์เนี่ย เขาเคลมไว้ที่ ร้อย กิโลเมตรต่อ สามจุดห้า ลิตรนะครับ นี่เราวิ่งไป สามจุดสอง ผมถือว่า ตัวเลขค่อนข้างใกล้เคียงนะ ตัวเลขค่อนข้างใกล้เคียง แล้วที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้วยนะ ตอนแรกผมนึกว่า ตัวเลขเนี้ยมันจะได้จาก ความเร็วสักประมาณ แปดสิบ ที่บอกว่า สามจุดห้า ลิตรต่อ ร้อย กิโลเมตรเนี่ย เฮ้ย นี่เซอร์ไพรส์นะ รอบเครื่องของความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะอยู่ประมาณ หกพัน รอบแถวๆนั้นนะครับ ถือว่า ประหยัดว่ะ เออ ประหยัด แจ๋วเลย ฝนไม่ตกมากี่วันแล้วเนี่ย ตอนนี้ เราอยู่กันแถวแถว คลองขุง จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นี่ฝนตกหนักมากประมาณชั่วโมงหนึ่งฮะ ก็พอดี เสื้อกันฝนมีนะ แต่ว่ากระเป๋ากล้องผมมันไม่กันฝนไง <laughs> แล้วไม่ได้เอาเก็บใต้เบาะ เพราะว่าที่ใต้เบาะมันก็เต็มฮะ ผมไม่อยากเอากล้องเก็บใต้เบาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการสั่นสะเทือนอะไรพวกเนี้ย พวกโน้ตบุ๊กอะไรยังพอว่า นะ โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันบน ถนน เอเชีย อืม เดี๋ยวก็จะผ่านกำแพงเพชรนะครับ เกิดกำแพงเพชรอีก สี่สิบสาม กิโล อากาศเปลี่ยนเลยฮะ อากาศเปลี่ยนเลย <laughs> จากเมื่อกี้ โอ้โห เป็นฤดูฝนที่ ร้อนอบอ้าวครับ มันไม่ใช่ร้อนเดือด แต่มันอบอ้าว เพราะว่านี่แหละ พอมันอบอ้าวสักพัก มันก็จะเจอฝน ก็กะไว้ว่าน่าจะมาโดนฝนแถวนี้ก็โดนจริงๆครับ โอเคฮะ ก็เลยได้ลองนี่เลย ลอง traction control กันเลย ยางติดรถโอเคเลยนะครับ เรา run-in ยางหมดแล้ว นี่ก็ รถเกือบๆจะพันโลแล้วครับ ประมาณสัก แปดร้อยกว่าโลละ เดี๋ยวไปเช็คระยะที่เชียงใหม่เลย ที่เชียงใหม่ก็จะมี ศูนย์แลมเบต้าของแสงชัยพาณิชย์ครับ ไม่รู้ว่าเขาขึ้นป้ายของ Zontes ยัง แต่เช็คละเอารถเข้าไป service พันโลได้ฮะ ก็ตัวนี้สามารถที่จะเข้าศูนย์แลมเบต้าได้ทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้ก็มี หกสิบ กว่าสาขานะ ตามจังหวัดใหญ่ๆมีครบหมดครับ จริงๆกำแพงเพชรก็มีนะ แต่ว่าผมอยากไปเข้าที่เชียงใหม่มากกว่า เพราะเนี่ย ถ้าเข้าตอนนี้ก็ไม่ต้องไปไหนแล้วฮะ นอนกำแพงเพชรเลยดีกว่า เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเชียงใหม่ก็ไปแต่เช้าเลย โทรไปจองคิวไว้ละ คิวแรกเลยครับ โอเคนะ feeling นี่วิ่งความเร็วร้อย ถนนเปียกๆ อย่างที่เห็นนะครับ ข้างหน้านี่เห็นไหมฮะ เห็นเป็นไอ ละอองน้ำขึ้นไหมฮะ นี่นะ ว้าว โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะถึงเชียงใหม่ ดึกหน่อยนะครับ ผมก็จะไปความเร็วประมาณนี้ครับ วิ่งไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วตอนนี้เราก็เข้าเขตจังหวัดตากแล้วฮะ จากตรงนี้ไปเชียงใหม่ก็ประมาณ สามร้อยสิบ กิโลนะครับ ตะกี้ดูป้ายก่อนถึง ตัวอำเภอวังเจ้านะฮะ สามร้อยสิบ โล ตอนนี้ หกโมงสี่สิบ แล้วก็ผมอยากจะทดสอบไฟหน้าของคันนี้ด้วยว่า วิ่งกลางคืน มันโอเคหรือเปล่า แอล อี ดี Projector ตัวนี้นี่โหดใช้ได้นะ จากตรงนี้ไปอำเภอเมืองจังหวัดตาก สามสิบ โลฮะ มาครับ ดูครับ เราเติมน้ำมันกันอีกทีที่ พี ที ตรงนี้ฮะ ตรงจังหวัดตากครับ แก๊สเก้าห้าเต็มจ้ะ วิ่งไป สามร้อยสิบสามจุดเก้า นะครับ เอเวอเรจของรถอยู่ที่ สามจุดสี่ ลิตร ต่อร้อยกิโลนะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ก็คือ สี่ร้อยสามสิบ บาท สิบเอ็ดจุดสองห้า ลิตร ตอนนี้เราอยู่กันที่ พี ที ตรงจังหวัดตากนะครับ เราเติมมาจากปั๊ม คาเทคกมสี่สิบสี่ ของถนนเอเชีย แล้วก็มาเติมอีกทีตรงนี้นะฮะ ระยะทางประมาณ สามร้อย สิบเก้า ตีไป สามร้อยยี่สิบ ก็แล้วกัน แล้วก็ใช้น้ำมันไป สิบเอ็ดจุดสองห้า ลิตร ก็ตก ยี่สิบแปด โลลิตรกว่าๆนะครับ ก็ความเร็วที่เราใช้เราก็เพิ่มขึ้นครับมา สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ แถวๆนั้นนะฮะ เราก็ขี่หลบฝนอะไรอย่างนี้มาเรื่อยๆครับ สองร้อยสามสิบ เร่งแซงอะไรอย่างนี้มั่งครับ ก็ถือว่าเป็นอัตราสิ้นเปลืองที่ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย ประหยัดใช้ได้เลยครับ โอเคครับ ไปกันต่อครับ คืนนี้เราไปที่เชียงใหม่ เดี๋ยวดูว่าจนกว่าจะถึงเชียงใหม่เนี่ย เราจะเติมน้ำมันไปทั้งหมดกี่บาทนะครับ ตอนนี้เรามาดูความสว่างของ แอล อี ดี Projector ของ Zontes สามห้าศูนย์ E ครับ เดี๋ยวผมเอาชิวลงนะ เพราะว่าชิวมันกรองแสงนะครับ นี่ครับ ว้าว ไปเดี๋ยวไปศูนย์นะครับ โอ้โห เห็นยาวเลยฮะ ไม่ต้องติดสปอตไลท์ครับ <laughs> ไม่ต้องติดสปอตไลท์เลยครับ ว้าว ดูฮะ คัตเอาท์ของแสงนะครับ ไม่รบกวนใครนะ ไฟต่ำ ไม่รบกวนใครแน่ๆครับ สว่าง โอเคเลย แล้วตอนนี้เราก็เข้าเขตลำปางแล้วนะครับ นี่ครับ ลำปาง ข้างหน้าก็จะเป็นอำเภอเถินนะ เถิน แล้วก็สมปาบ แล้วก็ลำปางครับ ตอนนี้เราลงจากสมปาบลงมาที่ลำปางแล้วนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าเกาะคา ผ่านพระธาตุลำปางหลวง เพราะนี่จะเป็นทางลัด ได้ประมาณสักสิบโลนะครับ ลัดไปออก แยกห้างฉัตร ตัดเข้าซุปเปอร์ไฮเวย์ ตอนนี้เรา เลยตลาดทุ่งเกวียนมานิดนึงนะครับ กำลังจะข้าม ขึ้น เรียกว่าขึ้น ขึ้นดอยขุนตาล ข้ามดอยขุนตาลลงไป จังหวัดลำพูน แล้วก็จะถึงเชียงใหม่นะ เดี๋ยวขึ้นมานี่ เลนซ้ายทำไปเลนหนึ่งครับ โอ้ ไม่รู้ทำถนนอีกยาวหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มสี่สิบแปดนะครับ ผมก็ขี่มาแบบ จอดมั่ง พักมั่ง อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เมื่อยหรอก แต่ว่าพักนั่งเล่นมือถือ <laughs> วันนี้นั่งดูคอมเมนต์อะไรต่างๆหลากหลายสนุกดีครับ เออ ก็มีโอกาสได้ทำข้อมูล อัตราสิ้นเปลืองของ Zontes สามห้าศูนย์ E คันนี้ให้เพื่อนๆนะ วันนี้เราเติมน้ำมันเต็มถังแก๊สเก้าห้ามาจากตัวจังหวัดตากนะ วิ่งจากตากมาถึง ตีนดอยขุนตาลฝั่งลำปางเนี่ย น้ำมันลงไปครึ่งถังครับ จากกรุงเทพ เราเติมไป สามลิตรบวก สิบเอ็ดจุดสอง หรือว่า สิบสอง จุดเท่าไหร่ เออ ผมว่าเราน่าจะใช้น้ำมันที่ประมาณ ยี่สิบห้า ลิตร ในการขี่ขึ้นมาเชียงใหม่รอบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันฮะว่าจริงๆแล้วเราใช้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวถึงเชียงใหม่ก่อนแล้วเราจะเติมเต็มถังอีกทีหนึ่ง ดูว่าจากจังหวัดตากถึงเชียงใหม่ เจ้า Zontes สามห้าศูนย์ E เนี่ยใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งสมาธิ ขี่รถก่อน เพราะว่าข้างบนนี้ก็ เป็นทางโค้งแล้วก็มืดด้วยครับ ขึ้นเขา ขอขออยู่ในลายตัวเองดีกว่านะ นี่ครับ ไฟสูงของ Zontes สามห้าศูนย์ E เนี่ย ใช้เดินทางแจ๋วเลย ว้าว นี่ผมกอคันเร่งสบายๆนะ ที่ หกพัน รอบนะครับ ไม่ได้บิดขึ้นนะ ใช้คันเร่งประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองครับ ช่วงล่างสบายๆครับ อย่างที่เห็นครับ แล้วก็ไม่ได้เร่งมาก แล้วก็ช่วงล่างตัวนี้ใช้ความเร็วประมาณนี้เข้าโค้งที่เป็นถนนคอนกรีต ขึ้นดอยขุนตาลเนี่ย อาการอย่างที่เห็นครับ สบายๆฮะ ไม่ได้มีอาการโยนออกโค้งแต่อย่างใด เขาให้เราแซงก็แซงครับ ขอบคุณครับ นี่ฮะนี่คือรถออกทริป ดีๆอีกคันหนึ่งเลย โช้คเดิมที่ให้มาผมว่าใช้ได้ในระดับ street สบายๆนะครับ รถบรรทุกเขากักกันเอง เราก็ต้องไปก่อนครับ ข้อดีของรถที่มีพละกำลังแบบนี้เพื่อนๆเห็นจุดเมื่อกี้ไหมครับ ก็คือมันเป็นจุดที่เราสามารถเอาตัวเองออกจากจุดคับขันได้ง่าย ไม่ใช่ว่าเราจะซิ่งนะ แต่เรามีคันเร่งให้ใช้เพื่อที่จะออกจากตรงนั้นนะครับ ไม่งั้นเมื่อกี้ผมคือผมต้องยกให้คันหลังเนี่ยมาทางซ้ายก่อน แล้วกว่าจะยกกว่าจะดันคันเร่งกว่ารอบมันจะขึ้นมาในทางแบบเนี้ย ถ้าเป็นรถเล็กเนี่ยเหนื่อยเลยฮะ แต่นี่คือ บิ๊กสกูตเตอร์ คลาส สามร้อยห้าสิบ ซีซี ครับ ได้มา สามร้อยสี่สิบเก้า ก็เกือบเต็มนะ แล้วก็ข้างหน้านี่ครับ เรากำลังเข้าสู่จังหวัดลำพูนจริงๆ จังหวัดลำพูนตั้งแต่ลงขุนตาลมาแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดลำพูน และแล้วเราก็มาถึงป้ายนี้ครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเชียงใหม่ ใช่เมียงใช่เมียง โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ตัวอำเภอเมืองกันแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะหาปั๊มน้ำมันมาดูกันว่าเราใช้น้ำมันไปประมาณกี่ลิตรจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ จริงๆออกจากบ้านใหญ่นนทบุรีนะฮะ แต่ดูระยะทางแล้วก็ไม่ได้ต่างกันโดยนัยสำคัญ เติมเต็มถังมาจากจังหวัดตาก เหลือสองเม็ดถึงเชียงใหม่นะครับ ดังนั้นผมตีไว้เลยว่าเดินทางจากกรุงเทพใช้ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ น้ำมันสองถัง สองถังที่จะขึ้นเตือนจุดแดงนะ ขึ้นเตือนขีดสุดท้าย มันก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบห้า ลิตรเองครับ ไม่เกิน ยี่สิบห้า ลิตรอ่ะเพื่อนๆถึงเชียงใหม่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนว่าตัวเลขจริงเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวหาปั๊มน้ำมันก่อนนะฮะ นี่เราเข้ามาถนน เอ่อ เจริญเมือง เดี๋ยวลูกชิ้นอ๋องเนี่ยไปแน่ๆ อ้า มีบางจากตรงนี้ เอาบางจากก็ได้ไหม หรือว่าจะไปเอาเอสโซบางจากดีกว่า บางจากดีกว่า มาตรฐาน มาตรฐาน โอเค แก๊สเก้าห้าตู้หนึ่งครับ เติมก่อนก็ว่ามาจ่ายตังค์ก็ว่าไหน ของตัวใดน่ะ จะเต็มถังนะ เออ อ่ะ เก้าห้า อี มีเติมเองนะฮะ จะล้นไหมเนี่ย โอเค ไม่ได้เติมเองนานแล้วตั้งแต่ไปมาเล มันจะดัดไหมวะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เฮ้ย ตัดเว้ย สี่ร้อยแล้วกัน อืมเกินไปนิด โอเค โอเค สิบจุดสี่ จากจังหวัดตากนะครับ
เราใช้น้ำมันไป สิบจุดสี่ ลิตร แก๊สเก้าห้านะครับ กับ ระยะทาง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โล
ตอนนี้เราอยู่กันที่ปั๊มบางจากตรงถนนเจริญเมืองในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ตรงข้ามสถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับ อ่า ระยะทางที่เราวิ่งมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ หกร้อยแปดสิบ กิโลนะครับ จากจุดเริ่มต้นของเราที่กรุงเทพแล้วมาจนถึงที่นี่นะครับ เราใช้น้ำมันไป ยี่สิบสี่จุดแปด ลิตร แก๊สโซฮอล์เก้าห้า ก็ถ้าตีเป็นอัตราสิ้นเปลืองก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด แถวๆนั้นนะครับ ยี่สิบเจ็ด กว่าๆ ยี่สิบเจ็ด กว่าๆ ก็ถือว่าตรงกับ เอ่อ ตัวสติกเกอร์ ที่เขาเคลมไว้นะครับ เออ แต่ในความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ โดยประมาณขึ้นไปนะครับ ก่อนความเร็วยืนพื้นนะ มันอาจจะมีขึ้นมีลง เอเวอเรสต์ มันอาจจะน้อยกว่านั้น แต่ว่า ก็จะใช้ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บางช่วงผมก็วิ่งไป หนึ่งร้อยสาม ได้สี่ ตามปกตินั่นแหละนะครับ ผมตีเฉลี่ยที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ละกันกับอัตราสิ้นเปลือง ยี่สิบเจ็ด เฮ้ย ดีนะ ผมว่าดีเลย ตอนแรกที่เราบอกว่าอัตราสิ้นเปลือง สามสิบเอ็ดจุดหก เนี่ย นั่นคือช่วงอยุธยาที่ทางมันเป็นทางลาบ แล้วก็มีลมส่งข้างหลัง รถเยอะแต่เราไม่ได้มุดหลังรถนะ ก็คือเราก็แซงไปเรื่อยๆ แซงไปเรื่อยๆแหละ แต่ว่าเราก็ คอคันเร่ง ประคองคันเร่งแบบประหยัดอะ ผมพยายามลองแบบประหยัดดูนะครับ มันก็ได้อัตรา สิ้นเปลืองที่ดีมากๆนะฮะ แต่ว่าพอเราวิ่ง overall จริงๆแล้วเนี่ย เราได้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กว่าๆ ที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่คือผลการทดสอบระยะทางกรุงเทพเชียงใหม่ว่าเราใช้น้ำมันไปกี่ลิตร เดี๋ยวจะคิดเป็นจำนวนบาทให้นะครับ คิดกับ ราคาน้ำมันของที่นี่เลยแล้วกัน นะ ตีเผื่อให้เลย เออ
นี่คือราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าที่ปั๊มบางจากที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็จะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ ตีเผื่อๆให้นะ กับระยะทางที่เราใช้นะครับ ก็ รวมแล้วคิดออกมาจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสี่ บาทโดยประมาณนะครับ เก้าร้อยห้าสิบสี่ บาท ไม่ถึงพันกับบิ๊กสกูตเตอร์คลาส ไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี คันนี้กับความเร็วเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ดีไหมล่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ